คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเวลาโลกวุ่นวาย ราคาทองคำถึงพุ่งเอาพุ่งเอา หลายคนบอกว่าซื้อทองเก็บไว้เถอะยังไงก็ปลอดภัย แต่ประวัติศาสตร์บอกเราว่า ทองคำก็มีฟองสบู่เหมือนกัน และเมื่อมันแตกเจ็บหนักไม่แพ้หุ้นเลยทีเดียว วันนี้ผมจะพาย้อนเวลากลับไปดูฟองสบู่ทองคำในอดีต จากยุค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึงปัจจุบัน ว่าอะไรทำให้ราคาพุ่งทะลุเพดาน สหรัฐเล่นกลอะไรกับค่าเงินดอลลาร์ และสงครามเกี่ยวข้องยังไง ไปหาคำตอบกันครับ ก่อนอื่นต้องเคลียร์กันก่อนครับคำว่าฟองสบู่ทองคำไม่ได้แปลว่าทองคำไม่มีค่าเหมือนดอกทิวลิปในอดีตนะ ทองคำมีค่าในตัวมันเอง หายากและเป็นเงินที่แท้จริง แต่สิ่งที่เป็นฟองสบู่คือราคาครับ มันเกิดจากความกลัวครับ กลัวว่าเงินกระดาษที่เราถืออยู่ หรือ fiat money จะไม่มีค่า กลัวสงคราม กลัวเศรษฐกิจพัง คนเลยแห่ไปซื้อทองจนราคาพุ่งเกินพื้นฐานไปไกลมาก และเมื่อความกลัวหายไป ราคาก็ร่วงกราวรูดเลย มาดูประวัติศาสตร์กันครับ มี สาม เหตุการณ์สำคัญที่คุณต้องรู้ เหตุการณ์แรกยุค หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หรือยุค The Great Inflation ช่วงนี้คือตำนานครับ ราคาทองพุ่งจาก สองร้อยสามสิบ เหรียญไปแตะ แปดร้อยห้าสิบห้า เหรียญในเวลาสั้นๆ สาเหตุคือเงินเฟ้อขั้นรุนแรงและวิกฤตน้ำมัน คนไม่เชื่อมั่นในดอลลาร์เลย แต่พอประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนมาพร้อมนโยบายดอกเบี้ยขาโหด ตู้ม ฟองสบู่แตก ราคาดิ่งลงเหลือต่ำกว่า สามร้อย เหรียญในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ข้ามมาอีกยุคครับ ช่วงปี สองพัน ถึง สองพันสิบเอ็ด หรือวิกฤตซ้อนวิกฤต ตั้งแต่ฟองสบู่ .com แตก เหตุการณ์ ไนน์วันวัน มาจนถึงวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ปี สองพันแปด ทองคำไต่จาก สองร้อยห้าสิบหก เหรียญ ขึ้นไปแตะ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญในปี สองพันสิบเอ็ด นักลงทุนกลัวระบบการเงินโลกพังทลาย แต่พอเศรษฐกิจเริ่มฟื้น ราคาก็ร่วงกลับลงมาแถวๆ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ และล่าสุดยุค สองพันยี่สิบ จนถึงปัจจุบัน ยุคที่เราอยู่กันเนี่ยแหละครับ หลังโควิด สิบเก้า ที่มีการพิมพ์เงินออกมามหาศาล บวกกับสงครามรัสเซียยูเครนทำให้ธนาคารกลางทั่วโลกไล่ซื้อทองคำเก็บ ราคาทะลุ สองพัน ไปจนถึง สองพันเจ็ดร้อย เหรียญ คำถามคือ นี่คือ New Normal หรือเรากำลังอยู่ในฟองสบู่ลูกใหม่ จะเข้าใจราคาทองต้องเข้าใจเจ้ามืออย่างสหรัฐอเมริกาครับ ในอดีตเงินดอลลาร์เคยผูกกับทองคำหรือระบบ Gold Standard คือมีทองเท่าไหร่ พิมพ์เงินได้เท่านั้น แต่จุดเปลี่ยนสำคัญคือปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง หรือที่เรียกว่า Nixon Shock ประธานาธิบดีนิกสันประกาศเลิกเอาทองคำมาหนุนหลังดอลลาร์ ผลคืออะไร ดอลลาร์กลายเป็นแค่กระดาษ หรือ fiat ที่รัฐบาลจะพิมพ์เท่าไหร่ก็ได้ เมื่อดอลลาร์มีเยอะเกินไปและด้อยค่าลง ทองคำซึ่งเป็นของจริงมีจำนวนจำกัด ก็เลยดูแพงขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองครับ ยิ่งตอนนี้หนี้สาธารณะสหรัฐทะลุ สามสิบแปด ล้านล้านดอลลาร์ ทองคำเลยยิ่งเนื้อหอม แล้วอะไรจะทำให้ทองคำขึ้นหรือลง จำง่ายๆ สอง ข้อครับ ข้อแรก ดอกเบี้ยหรือ interest rate เป็นศัตรูกับทองคำ ถ้าดอกเบี้ยขึ้น คนจะเอาเงินไปฝากแบงก์หรือซื้อพันธบัตรกินดอกเบี้ยดีกว่าถือทองเฉยๆ เหมือนปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ที่ฟองสบู่แตกเพราะดอกเบี้ยสูง สอง. สงครามหรือ war เป็นมิตรกับราคาทอง ตั้งแต่สงครามเวียดนาม ยันสงครามยูเครน พอมีสงคราม คนกลัวเงินเฟ้อ กลัวประเทศล่มสลาย ทองคำเลยเป็นหลุมหลบภัยที่ดีที่สุด สรุปแล้วนะครับ ฟองสบู่ทองคำมักเกิดจากความกลัวและความไม่เชื่อมั่นในระบบเงินกระดาษ แต่เมื่อความกลัวหายไป ราคาก็มักจะปรับฐานเสมอ ทองคำไม่ใช่แค่เครื่องประดับครับ มันคือกระจกสะท้อนสุขภาพของเศรษฐกิจโลก ถ้าราคาทองพุ่งแรงมากๆ อาจแปลว่าโลกเรากำลังป่วยหนักครับ สำหรับใครที่อยากศึกษาลึกกว่านี้ ผมแนะนำคลิป YouTube เจ๋งๆ อย่าง The Gold Bubble ไปลองฟังกันดูได้ครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าราคาทองตอนนี้เป็นฟองสบู่แล้วหรือยัง คอมเมนต์บอกกันหน่อย แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ